เอาเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาเปลี่ยนแนวบ้างเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่กับอ่าเป็นเกมมือถือครับ แล้วก็เป็นเกมเอาชีวิตรอดอยู่บนเกาะเนี่ย นี่เราโผล่มาก็ตามสภาพเลย มีแค่กางเกงตัวเดียว แล้วก็ข้างๆเราก็มีกองไฟด้วยนะ แสดงว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมืดแน่นอนครับ แล้วเราก็ต้องมาเอาตัวรอดอยู่แถวนี้เนี่ย แล้วก็มาจุดไฟอะไรอย่างงี้ จัดไป มาตอนนี้มีของอะไรให้เราเก็บนี่คือเก็บมาให้หมดเลย แล้วก็มีก้อนหินด้วยนะ เก็บมา ซึ่งมันก็เก็บได้สวย แถวนี้ก็มีปูด้วยว่ะ บอกเลยว่า มื้อค่ำเรานี่คือกินปูชัวร์ นี่ แล้วมันก็เก็บได้นะ โอเค เดี๋ยวมาดูครับว่ามันมีอะไรให้เราคราฟบ้างเนี่ย นี่ มีก้อนหินว่ะ มา แล้วก็คราฟมา เฟิบได้มาแล้ว เดี๋ยวเอาก้อนหินนี่คือ นี่ไง ฟาร์มครับ เอาดิ ต้นไม้อยู่หน้าเรา เดี๋ยวฟาร์มไม้มา เดี๋ยวเราก็จะได้ไม้มาเนี่ย นี่เราก็จะได้เอาไม้มาทำฟืนด้วยนะ สวย ไปครับ ชิวๆ บอกเลยว่าคืนนี้เราชิวๆ แล้วมันนานไหมเนี่ย กว่าจะได้ไม้มา เฮ้ย ได้มาแล้ว โอ้โห แล้วดูดิ มีลูกมะพร้าวซะด้วย นี่ครับ เก็บมา และลูกมะพร้าวเราดูดิ ไหลไปลงน้ำเนี่ย แต่ก็ยังเก็บได้อยู่ เอาว่า เก็บมาครับ ตอนนี้เราก็ได้ไม้มานะ เดี๋ยวมาดูว่ามันทำอะไรได้บ้างเนี่ย นี่ โอ้โห แล้วของก็อย่างเยอะ มา ไม่น่ามีแล้วใช่ปะบนเกาะนี้เนี่ย น่าจะมีวัตถุดิบแค่นี้ แล้วก็ มาคราฟอะไรดี พวกเสื้อผ้าก็มีด้วยเนี่ย มา ฟาร์มต่อครับ และก็ได้มาแล้ว เก็บมาจ้า โอ้โห ว้ย ตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วใช่ปะ เอาแล้วไง ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วครับ อย่างนี้เราก็ต้องคราฟเนี่ย เดี๋ยวมาคราฟแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะมาคราฟเป็นคบเพลิงครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดไง ไม่รู้ว่าจะมืดเป็นยังไงเนี่ย เราต้องมีเนี่ย ซึ่งผมก็คราฟได้อยู่ มาแล้วเฟิบแล้วก็ใส่ไปในมือ แล้วก็ถือเลยครับโว้ยเอาดิ คืนนี้ชิวๆเราไม่ต้องกลัวความมืดเลยครับ แล้วก็เฮ้ยดูดิ แล้วกองไฟก็อ่ามาจุดได้นะ อันนี้เราก็มีไฟใช้แล้ว แต่ว่า ผมจะไปหามื้อค่ำจากไหนเนี่ย เราก็ ลองไปสำรวจดีปะตอนนี้เราก็มีคบเพลิงแล้ว มา โอ้โห แล้วน้ำก็ยังสวยเลยดึกๆเนี่ย ไปจ้า หวังว่าในน้ำไม่มีอะไรนะ โอเคมาถึงเกาะละ มีอะไรไหมของกิน โอ้ย ข้างหน้าเราครับมันมีหลอดเลือด แสดงว่ามีตัวอะไรอยู่แน่นอนโว้ย แล้วที่ขาเราดูดิ มีหนูด้วยนะ มันจับได้ปะ เฮ้ยโอ้โหแล้วหลายตัว เฮ้ย แล้วจับได้ด้วยครับเอาดิตอนนี้ผมเก็บมาใส่กระเป๋าเลยนะ และมื้อค่ำเราตอนนี้เราก็กินหนูครับจัดไป เก็บมาก็ได้เป็นเนื้อ มา เดี๋ยวมากลับบ้านเรากันตอนนี้ผมยังไม่มีบ้านนะแต่ก็ อ่ายึดเหนี่ยวเลยเกาะนี้คือบ้านเรา เพราะว่ามันมีไอ้นี่ครับมีกองไฟเนี่ย เฟิร์บ แล้วก็ลากเนื้อไปเฮ้ยสวย เอาว่ะแล้วเนื้อเรานี่คือกำลังย่างว่ะเฮ้ย แล้วก็มาบดอะไรเนี่ย โอเคแล้วก็ใส่ไม้เข้าไปครับเดี๋ยวเราก็จะได้กินเนื้อหนูกันละ เราจะได้รอดครับคืนนี้เนี่ย จังหวะนี้รอกินเลยครับโว้ย แล้วก็มีปูเดินผ่านนะ แสดงว่ามันอยากเข้ากองไฟชัวร์ แต่ว่ามีพวกอาวุธอย่างเยอะเลยเดี๋ยวเราก็ค่อยมาหาของแล้วก็มาทำกันนะ โอเค ตอนนี้เนื้อเราก็สุกละ แต่ก็อีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็มาเอาเลยดีกว่าแล้วก็มากินกันเดี๋ยวมาลองกินดู เฟิร์บเอามา และนี่คือมื้อค่ำของเราคืนนี้เนี่ย จับละ แล้วก็ถือมาง่ำเรียบร้อยเป็นไงล่ะ อร่อยเชียว อีกชิ้นหนึ่งแล้วก็กินเลยครับ เป็นไงล่ะ ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะไปสำรวจต่อละโว้ยแล้วในน้ำก็มีปลาด้วยนะ อย่างสวย ไปสำรวจต่อแต่นี้เราก็กินอิ่มแล้วไง พร้อมลุย โอ้โหย แล้วฝั่งนี้คือของอย่างเยอะ เมื่อกี้มีขวดด้วยแล้วเก็บมาไม่รู้ว่าเอาทำอะไรนะ โอ้โห แล้วหินก็เยอะ จังหวะนี้บอกเลยว่าเรารวย โอ้โหย แถวนี้หินมันเรียงกันเป็นแถวเลยเยอะจริง โว้ย ข้างหน้าวะดูดิ ข้างหน้ามีหลอดเลือดโว้ย แล้วก็เป็นหมูป่า โอ้โหยอย่างนี้จับได้ปะเราจะได้ย่างกิน เอาวะ ตรงนี้ก็มีบ่อ ดื่มได้ไหม โอ้โหแล้วก็ดื่มไม่ได้ครับเราไม่มีขวดเนี่ย มันต้องมีขวดในนี้นะเราต้องคราฟจบเลย แต่ก็ไว้ก่อนแล้วกันแต่นี้เราก็ ยังไม่ได้หิวขนาดนั้น โอ้ย ข้างหน้าเราอะไรแวบๆโว้ย อย่างนี้ถอยครับ เมื่อกี้มันมีไอ้โครงกระดูกนะไม่รู้ว่ามันจะฆ่าเราเปล่า แต่ก็ถอยก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราก็ค่อยมาสำรวจตอนที่มันเช้าเนี่ยแต่มันมืดอยู่นะน่ากลัว โอเค เดี๋ยวมาคราฟกล่องหน่อย เพราะว่าตอนนี้กระเป๋าแล้วก็เต็มละ เราจะได้เซฟของนะ เฟิบใส่มา แล้วก็วางไป แล้วก็นี่ไงได้มาแล้ว เป็นไงล่ะ อันนี้ได้กล่องมาละเดี๋ยวมาเก็บของเราจะได้ไปฟาร์มต่อ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยโอ้ยแล้วก็เช้าพอดี สวย ว้า อันนี้คือเช้าแบบไม่ต้องนอนน่ะ นี่อย่างนี้เช้ามาแล้วก็ฟาร์มต่อเลย ยาวๆฟาร์มไม้ และก็ได้มาแล้ว โอเคเก็บไม้มา เดี๋ยวเราก็มาต่อเติมครับตอนนี้เราก็ต้องมีที่อยู่อาศัยนะ นี่ แต่ว่าตรงนี้มันมีโครงกระดูกเนี่ย เดี๋ยวมาลองอ้อมดูโอ้โห โอเคตอนนี้ก็มีปลาฉลามอะไรเนี่ย น่ากลัวครับก่อนนี้เนี่ย ไปครับค่อยๆแล้วก็มาฟาร์มต่อ แล้วแถวนี้ของก็เยอะเนี่ยดูดิ ตามพื้นอย่างเยอะ แล้วก็ไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่า ตอนนี้ผมจะคราฟไอ้นี่เนี่ยมันเป็นคอนนะเป็นพวกขวานอะไรเงี้ยเราต้องมี เก็บมาครับแถวนี้หินเยอะสวย ได้มาแล้ว นี่เราได้ขวานมาละ ดูดิ แบบนี้เราก็จะได้แบบฟาร์มเต็มที่หน่อยมีขวาน ส่วนปูก็เก็บมาได้เนี่ยเก็บมา แล้วก็จะได้เอามาเป็นมื้อเช้าเนี่ยวันนี้ยังไม่ได้กินเลย เก็บมาครับ หินก็เยอะ โอ้โห โว้ย แล้วตรงนี้มีเต็นท์เลยเนี่ย เราต้องสำรวจหน่อยแล้ววะ แล้วกล่องก็เยอะ โอ้ยสวยอันนี้กุญแจเลยเนี่ย เก็บมา ตรงนี้มีถุง โอ้โหย โอ้โห แล้วมีพริกว่ะ เอามาทำอะไรเนี่ย อันนี้ผมต้องดูหลังด้วยนะ เดี๋ยวตัวนี้มันมาเนี่ย โอเค ไปสำรวจต่อ แล้วเปิดกล่องมา โอ้ย ของอย่างเยอะ โอ้ย มันมาแล้วว่ะ มันมาแล้ว เจ้าโครงกระดูก และผมยังไม่มีอาวุธไปสู้มันเนี่ย อย่างนี้เราก็ถอยก่อนนะ เอาดิ จะถอยอย่างนี้ ถอยอย่างนี้ไม่ได้ เราต้องคราฟหน่อยแล้ววะ มาละ ตอนนี้ผมได้ไอ้นี่มาละ ได้ดาบไม้มาดิ บอกแล้วคนอย่างเรามันต้องสู้ มา นี่ เป็นไงล่ะ แล้วก็นี่ไง หุย มันเกือบตาย เอาดิ บอกว่ามันตายชัวร์ โอ้ย แล้วผมโดนละ เอาดิ นิดเดียว และก็ตายไป เป็นไงล่ะ เจ้าโครงกระดูก จะมาสู้เรา ตอนนี้เราเป็นใหญ่และแถวนี้เนี่ย ขนาดโครงกระดูกนี่คือเรายังล้มมาละ อย่างนี้ชิวๆ แล้วก็ไปฟาร์มต่อเลยนะ ตอนนี้เราเป็นเจ้าถิ่นละ แล้วก็ไปล้มเจ้าของเกาะมาแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเราละ แล้วก็มาถึงบ้านเรา โอเค นี่ผมว่าผมต้องทำกล่องเพิ่มอ่ะ ทำกล่องเยอะๆเลยก็จะได้เก็บของเยอะๆนะ ตอนนี้ของเต็ม เก็บไป นี่ เดี๋ยวคราฟไอ้นี่ต่อนะ มา ตอนนี้มันมืดละ เดี๋ยวจะมาลองเทสธนูสักหน่อย ตอนนี้ผมได้ธนูมา ไอหมูป่า มาลองหน่อยดิ ฟึบ โอ้ย โอ้โหย แล้วมันต้องเลยแบบเล็งดีๆอ่ะ ฟึบ นี่ไง เป็นไงล่ะ โดนอยู่ เดี๋ยวผมก็จะเอาธนูนี้เนี่ย แล้วก็ไปสู้กับโครงกระดูกนะ เอาดิ ผมนึกว่าผมฆ่าไปนี่คือมันจะหายใช่ปะ แต่ว่ามันเกิดมาใหม่ได้ครับ โอ้โห โคตรตึง มา ไปสู้ใหม่ อันนี้เราก็สามารถยิงแบบระยะไกลได้เนี่ย มาดิ มา แล้วก็ โอ้ย โอ้โหย และรอบนี้มันก็ธนูว่ะ ผมนึกว่าดาบนะ อย่างนี้ต้องเล่นมุม แล้วก็สโคปรอ ฟึบ ง้างเข้าไว้ แล้วก็ปล่อยไป เป็นไงล่ะ นี่ไง บอกแล้วอาวุธไหนเราก็ชนะ อะไรก็ได้ธนูมา เป็นไงล่ะ เจ้าโครงกระดูก เสร็จโจรครับ เลยก็ได้ของมา สวยครับ ธนูมาแล้วก็ได้เพิ่มว่ะ เดี๋ยวฟาร์มของต่อ บอกเลยว่ามีแต่รวย ของแถวนี้คือเยอะจริง วะเดี๋ยวเก็บมาดีกว่านะพวกพริกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่รู้ว่าเอาทำอะไรเดี๋ยวก็เก็บมา แล้วก็มากลับบ้านเราจ้า ตอนนี้บ้านเราก็แค่นี้เนี่ย เฮ้ย เราต้องใส่ได้ใช่ปะเฮ้ย เอาดิ แล้วผมได้หมวกมาว่ะมันคือผ้าอะไรวะเนี่ย มันใส่ที่หัวนะ แต่ก็เท่ดี แล้วดูดิ เอาว่ะตอนนี้เราฟาร์มหินได้ว่ะ แล้วก็ฟาร์มไป แล้วหินอย่างเยอะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปหาหินละเราก็มาฟาร์มตรงนี้เลยมันได้เยอะดีเนี่ย แล้วก็หมดแล้วใช่ปะดูดิ อุ้ย เอาว่าเยอะจริง อันนี้มันเป็นเหล็กปะเนี่ย มันเป็นก้อนแบบไม่ใช่หินนะผมว่าเหล็กชัวร์ แล้วก็เก็บมาแล้วก็จะมีหินด้วย มันมีหลายแร่เลยว่ะ ไม่รู้ว่าเป็นแร่อะไรบ้างเนี่ย เก็บมาครับ โอ้โห แล้วก็มีให้ฟาร์มอีกนะแต่ก็แค่นี้พอ นี่ วะ วางไปเฟิบเรียบร้อย ตอนนี้เราก็ได้เตียงละนี่ผมมีที่นอนละ อันนี้เหมือนกับเป็นจุด save ใช่ปะถ้าผมตายไปแล้วก็จะมาเกิดตรงนี้เนี่ย แต่ว่าดีครับตอนนี้คือบ้านเราไง ถ้าผมตายแล้วก็เกิดมาแล้วก็จะได้หยิบของนะอันนี้ก็มีกล่องเนี่ย เอาว่ะเติบโต อันนี้มันมีตั้งค่าอะไรบ้างปะเนี่ย ตั้งค่าเยอะจริง อันนี้ผมรู้สึกว่าผมจะบั๊กว่ะบางทีผมจะเก็บของในกล่องนะแล้วก็ กดใส่ไปนี่คือมันไม่ใส่ว่ะมันไม่เก็บให้นะ หรือว่าบั๊กอะไรของมัน นี่ แต่ว่าตอนนี้ผมมีของพร้อมละ แล้วก็มีพวกนี้เนี่ย แล้วก็มีของเยอะอยู่นะ ดูดิแล้วของในกล่องนี่คืออย่างเยอะ แล้วก็เก็บไป แล้วดูดิแล้วกล่องบางช่องนี่คือผมจะเก็บไม่ได้นะ ไม่รู้ว่ามันบั๊กอะไรเนี่ย วางไปก็ไม่ได้เนี่ย มาแล้วก็วันนี้ครับแล้วก็มาแค่นี้ดีกว่าแล้วก็ วันนี้ถือว่าเอาชีวิตรอดสำเร็จครับแล้วก็อยู่ได้นะแล้วก็มีบ้านอยู่ละถึงไม่มีอะไรก็เถอะ ไว้เราก็ค่อยมาหาเล่นใหม่นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนไปละ นี่วิวโคตรสวยว่ะบ้านเราเนี่ย วะ